เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 6 สิงหาคม วันนี้ในรอบค่ำเรามากันที่ความเคลื่อนไหวด้านตลาดนักเตะซื้อขายของทีมกันก่อนนะครับซึ่งในรอบค่ำนี้ก็มีอัปเดตที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะเรามากันที่ข่าวแรกกับเรื่องของเจดอนซันโชกันก่อนนะครับกับรายงานของทางดาเมเชตนักข่าวจาก Sky Sport ที่ได้ออกมาระบุว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เริ่มเปิดโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับเพื่อขอซื้อตัวเจดอนซันโชไปร่วมทีมหลังให้ความสนใจนักเตะมาพักใหญ่ในตอนนี้จากแหล่งข่าวของ Sky Sport ก็ยืนยันว่าเจดอนซันโชก็พร้อมจะย้ายไปร่วมทีมดังของฝรั่งเศสทีมนี้แล้วเช่นกันและเรื่องของเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวนั้นคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาด้วยครับหลังทางฝั่งตัวแทนของนักเตะได้มีการเจรจาเบื้องต้นไปแล้วกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงที่ผ่านมาไปบ้างแล้วนั่นเองซึ่งก็น่าติดตามนะครับกับดีลนี้แถมก็ยังเป็นการเจรจากับโจทย์ที่กำลังคุยดีลอูกาเต้ไม่ลงรอยกันอยู่ซะด้วย รายงานต่อมาของดาเมเชตนักข่าวของ Sky Sport นะครับมากันที่ความคืบหน้ากับดีลของมาเนลอูกาเต้กันบ้างหลังรายงานเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาจากทางดาวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier 1ของ The Atlantic ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลดความสนใจกองกลางชาวอุรุกวัยรายนี้ลงมาแล้วและก็ได้ไปโฟกัสไปยังเป้าหมายอื่นๆครับที่ทีมได้มีการพูดคุยไปแล้วบ้างแต่ทั้งนี้ครับกับดีลดังกล่าวทาง Sky Sport ก็ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ละทิ้งกับความสนใจในตัวของมาเนลอูกาเต้แต่อย่างใดนะครับแต่ทว่าทางปารีสแซงต์แชร์กแมงจำเป็นต้องลดค่าตัวลงมาเท่านั้นซึ่งในตอนนี้แมนยูไนเต็ดแค่ยุติการเจรจาไว้ก่อนและก็มองหาไปที่ตัวเลือกอื่นก่อนครับอาทิเช่นมาตินซูบิเมนดี้ของเรอัลโซเซดัดและก็ซานเดอร์แบเก้ของเบิร์นลีย์ที่เป็น2รายชื่อที่โดดเด่นขึ้นมาที่สุดณเวลานี้ในขณะเดียวกันอีก2ดีลอย่างยูซุฟโฟฟาน่าของโมนาโกและก็โซฟิยันอัมราบัตที่ตอนนี้กลับไปอยู่กับฟิออเรนติน่าก็ยังมีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไล่ล่าตัวมาร่วมทีม เรามาต่อกันที่รายงานของลอรี่วิทเวลสายข่าวปีศาจแดงเบอร์ต้นๆที่แฟนผีค่อนข้างให้การเชื่อถือที่สุดคนหนึ่งนะครับจากสื่อน้ำดีอย่าง The Atlantic โดยเป็นรายงานเกี่ยวกับความสนใจในตัวของซานเดแบเก้กองกลางวัย 26 ปีทีมชาตินอร์เวย์ที่มีส่วนสูงถึง 195 เซนติเมตรของสโมสรเบิร์นลีย์ซึ่งทางวิทเวลนะครับได้ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มต้นติดต่อกับทางเบิร์นลีย์ถึงการดึงตัวซานเดอร์แบเก้มาร่วมทีมแล้วครับและทางเบิร์นลีย์เองนะก็ยินดีที่จะเปิดรับข้อเสนอขายนักเตะออกจากทีมด้วยเช่นกันด้วยสำหรับซานเดอร์แบเก้นะครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นติดตามฟอร์มมาอย่างยาวนานและก็เคยเกือบได้ตัวมาร่วมทีมแล้วเมื่อช่วง 4 ปีก่อนในยุคของโอเล่กุนนาโซชาแต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นครับด้วยกับรอบนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่านักเตะราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ 25-30 ล้านยูโรแถมเห็นตัวสูงๆแบบนี้นะครับก็มีสถิติวิ่งเร็วเป็นอันดับที่ 10 ของลีกกันเลยทีเดียวเมื่อซีซั่นก่อน รายงานต่อมาของลอรี่วิดเวลนะครับมากันที่ความคืบหน้าในดีลของอารอนวานบิซากากันบ้างหลังทุกอย่างก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่องที่ว่าเจ้าตัวกำลังจะกลายเป็นนักเตะของทีมขุนค้อน ซึ่งจากรายงานนะครับมีการระบุว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดยินดีที่จ่ายค่าตัวอารอนวานบิซากาจำนวน 18 ล้านปอนด์ตามที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งราคาเอาไว้แล้วหลังจากมีการต่อรองกันอยู่นานแต่ทั้งนี้ครับมันก็จะมีรายละเอียดเรื่องเงินชดเชยส่วนต่างค่าเหนื่อยเล็กๆน้อยๆที่แมนยูไนเต็ดต้องจ่ายกับอารอนวานบิซากาซึ่งก็น่าจะเป็นรูปแบบของการแนบไปกับการลดค่าตัวให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านปอนด์ครับนั่นจึงทำให้เวสต์แฮมจะจ่ายค่าตัวให้กับเราในดีลนี้ทั้งสิ้น 17 ล้านปอนด์นั่นเองก็ถือว่าลดลงมาจากตอนซื้อจากคริสตัลพาเลซค่อนข้างเยอะเลยนะครับถึง 33 ล้านปอนด์ด้วยกัน เรามาต่อกันที่ความคืบหน้ากับดีลการคว้าตัวชิโดโอบิมาตินกองหน้าดาวรุ่งวัย 16 ปีที่สูง 188 เซนติเมตรที่เพิ่งจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลและก็ได้เลือกมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเราเป็นสโมสรต่อไปของเจ้าตัวโดยจากรายงานของ Manchester Evening News นะครับมีการระบุว่าชิโดโอบิมาตินกำลังจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอีก 1-2 วันที่จะถึงนี้และก็มีโอกาสจะได้สอดแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทันทีด้วยนะครับในช่วงที่ราสมุส ฮอยลุนยังเจ็บอยู่โดยที่ชิโดโอบิมาตินจะเป็นตัวเลือกที่มาก่อนอีกหนึ่งดาวรุ่งของสโมสรก็คืออีธานวิทลีย์ครับ รายงานต่อมาของ Manchester Evening News นะครับเกี่ยวกับการพยายามคว้าตัวแฟรงกี้เดยองของ Manchester United แต่ก็ไม่รู้ว่าสื่อท้องถิ่นเจ้านี้ไปได้ข้อมูลมาจากไหนโดยจากรายงานนะครับมีการระบุว่า Manchester United ได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 40 ล้านปอนด์และก็บวกด้วยการแนบแอนโทนีเพื่อขอซื้อตัวแฟรงกี้เดยองมาร่วมทีมแต่ทว่ากับข้อเสนอดังกล่าวก็โดนบาร์เซโลนาปัดทิ้งทันทีเลยครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของเอ็มมานูเอล เปอร์ตีอดีตกองกลางตัวเก่งของอาร์เซนอลและก็ทีมชาติฝรั่งเศสกันนะครับที่ทางเปอร์ตีได้ออกมาพูดถึงมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวรับของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กำลังมีข่าวลือร่วมกับแมนยูไนเต็ดเราอย่างหนักซึ่งทางเปอร์ตีนะครับก็ได้ถูกถามว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคว้าตัวแดนกลางชาวอุรุกวัยรายนี้มาร่วมทีมมันจะ work หรือเปล่าซึ่งอดีตกองกลางของทีมอาร์เซนอลรายนี้นะครับก็ได้มองว่าบางทีการเล่นของอูกาเต้อาจจะไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้ครับเพราะนักเตะเป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีความคล่องตัวมากนักซึ่งการเล่นในพรีเมียร์ลีกอาจจะเจอปัญหาแถมรวมถึงเทคนิคการเล่นก็ดูธรรมดามากครับแต่ทั้งนี้เปอร์ตีก็ยอมรับว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริค เทนฮากต้องการพลังงานไล่บทไล่บี้ตรงกลางสนามมาเนล อูกาเต้ก็จะเป็นคำตอบของทีมปีศาจแดงอย่างแน่นอนด้วยเอ็มมานูเอล เปอร์ตีนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวของมาเนล อูกาเต้ผ่านทางแกมบลิงโซนว่า ผมชอบมาเนล อูกาเต้นะแต่ผมคิดว่าเขาก็มีข้อจำกัดมากไปหน่อยคือเขามีคุณภาพแหละที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่ผมกำลังสงสัยว่าเขาเป็นนักเตะที่เอริค เทนฮากกำลังมองหาในตำแหน่งกองกลางตัวรับจริงๆหรือเปล่า เขาเป็นนักเตะที่มีข้อจำกัดมากมาย และด้วยฟุตบอลที่แมนยูไนเต็ดพยายามเล่นอยู่ในตอนนี้ ด้วยปรัชญาของเอริค เทนฮากผมคิดว่าอูกาเต้ไม่มีความสามารถทางเทคนิคที่จำเป็นมากพอจะเล่นได้ จริงอยู่ที่ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพลังงานและก็เป็นนักสู้ในสนาม ตอนเขาย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแรกๆ เขาก็อยู่ในทีมชุดตัวจริง แต่มันก็แค่ไม่กี่สัปดาห์ จากนั้นลุยส์ เอนริเก้ก็รู้ว่าเขาไม่สามารถเล่นในแบบที่เขาต้องการได้ และอูกาเต้ก็ต้องนั่งสำรองตลอดช่วงที่เหลือของซีซั่นลุยส์ เอนริเก้ต้องการแดนกลางที่เล่นบอลได้อย่างคล่องแคล่ว และก็สามารถสร้างเกมรุกได้ด้วย เขามองหานักเตะที่มีความสามารถทางเทคนิคเหนือสิ่งอื่นใดในตัวนักเตะที่เขาอยากจะได้ และอูกาเต้ไม่มีคุณภาพที่เขาต้องการ หรือว่าความสามารถในการจะออกบอลหรือว่าทำลายแนวรับชุดแรกฝั่งคู่แข่ง แต่ถ้าอูกาเต้นะก็มีแง่ดีเช่นกันนะ เขาเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งมากๆ เขาไม่เคยบาดเจ็บเลยล่ะ และเขาสามารถนำพลังงานมากมายมาสู่แดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหากว่าเอริค เทนฮากกำลังมองหานักเตะที่มีพลังงานและก็ความแข็งแกร่ง ผมก็จะไม่แปลกใจหากว่าเขาต้องการนักเตะประเภทอูกาเต้ ในตอนนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคาเซมิโร่อยู่แล้ว แต่เขาก็มีปัญหากับความเร็วของเกมในอังกฤษ และในเกมปรีซีซั่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลที่ผ่านมา เขาดูไร้จุดหมายอย่างสิ้นเชิง ซึ่งหากว่าเอริค เทนฮากกำลังมองหานักเตะที่ต่อสู้เพื่อแย่งลูกบอลและก็รับบอลจากแผงหลังจ่ายไปยังอีกโซนหนึ่ง และก็เพิ่มความแข็งแกร่งเล็กน้อย ผมก็มองเห็นความน่าดึงดูดใจในดีลของอูกาเต้เช่นกันนะ ส่วนเรื่องความคุ้มค่าหากว่าแมนยูไนเต็ดจะซื้อตัวอูกาเต้ไปร่วมทีมนั้น ผมอยากจะบอกแบบว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังมองหาค่าตัวประมาณ 60-70 ล้านยูโรสำหรับการปล่อยตัวมาเนลอูกาเต้ แต่ความคิดของผมนั้นมีกองกลางที่ดีกว่าเขามากมายในตลาดนักเตะรอบนี้นะ และก็สำหรับราคาขนาดนี้ด้วย ดังนั้นในส่วนตัวผมแล้วคิดว่านั่นเป็นเงินที่มากเกินไปสำหรับนักเตะที่มีข้อจำกัดมากมายในการเล่นแบบมาเนลอูกาเต้ ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ